กินอะไรตัวเองกินอะไร
เอาราดใช่ไหม หรือว่าแยกเป็นจานอ่ะ
ราดข้าวก็ได้หรือว่าตักใส่ถ้วย
อ๋อ
ตักใส่ถ้วยน้อยๆหลักก็ได้หรอกเขาไม่กินนะเองกินอะไร
ราด
เอากินด้วยกันอ่ะ
อิ่มสัตว์ผักจองเป็นถ้วยลาดเลยเอาอย่างละน้อยๆก็ตอนได้ก็อยากกินไหนก็ได้เขาเป็นขี้ตังไปเลย
อืม
อันนี้ก็น่ากินนะ
อ่ะนี่ ไม่กินไก่
นี่เป็นป่านั่นเนาะ เอาไหนนะเป็นตักแค่อันอ่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นอย่างนี้
ไหนครับ
อันนี้เป็นอย่างนี้
นอก็ไอ้ส้มปู
ฮะ
นออะ
ลองนะลองไหมอ้วน
เอาดิ อ่ะ
เออเมื่อกี้จี้ไหนตัวเองชี้ไหน
นี่
ปลาดุกไม่ใช่เหรอทำไมเขาตักปลาดุก
อ๋อของเขา
นี่มันใจก็
เอาไม่ใช่
ของเขาของเขา
ยังไม่ได้สั่งแต่
เอาอันนี้เอานี่
เกี่ยว
นะครับ
เออแล้วก็เอาอะไรแฮมมันเอารูนี่ก่อนเนี่ยว่าเอาชามลองเอารูนี่ก่อนถ้ามานี่ต้องกินแบบนี้
อ่าอ่าอ่า
นี่ ฮะ
เอาราดข้าวกะ
เออ ใช่ใช่ปะ
ใส่ถ้วยหรือว่าราดข้าว
เอาราดไหมอย่างละหน่อยหน่อยกินคนเดียวผมได้นี่
เอาไงดี
เออราดไปได้เดียว
อ่ะ
เออเออไป
ราคาเดียว
เตี้ยวไปหน่อยครับเตี้ยวไป
จานเดียวเหรอ
เจ้าจานเดียวจานเดียวกินคนเดียว
โอ้ไม่มีใครกินด้วยอ่ะ
อ่า ป้าแด เอาอันนี้อันนี้แล้วอันนี้ไหมเอาอย่างจะกินอะไรก็จี้จี้ก็แล้วบอกบอกบอกไปจาน
เอาสามอย่างมาละ